เจ้าก้าครับ เมื่อกี้มาดมต้นนี้ครับผม ดู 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 ขึ้นไปบนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแลนให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นต้นนี้ครับ เห็นไหม บนนู่น กลางจอนู่นครับ โลกว่าครับ นี่ครับ มันเฝ้าอยู่นี่นะครับ ต้นหญ้าแหลวหมด ผลงาน ขึ้นเก่านี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ บนนู่น ตัวครบบ่ได้แน่ มันขึ้นต้นก่อนครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงร้องเสียงเห่าครับ ก็เลยมาถ่าย เมื่อกี้มันดมมาจากข้างหลังนู่นครับ ข้างหลังนู่นครับ ดู ไอ้แจ็คงง แจ็คงง พี่แจ็คก็เจอตัวหนึ่งครับ หมา 6 เดือนครับ ดู ดู โอเค